พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีอานุภาพไม่มีประมาณ เป็นบุคคลอจินไตย เกินกว่าการนึกคิดคาดเดาของมนุษย์และเทวา แต่กว่าที่พระองค์จะมีพุทธานุภาพ ที่ไม่มีใครเปรียบได้นี้นะ ก็ต้องสร้างบารมีกันมาอย่างน้อยก็20 อสงไขย กับอีกแสนมหากัป ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจสร้างบารมี ไม่เคยย่อท้อแม้แต่ภพชาติเดียว พระมหากรุณาของพระองค์ ในการที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้หลุดพ้น จากความทุกข์ทรมานนั้น ก็กว้างใหญ่ไพศาล เกินกว่าจักรวาล เราทั้งหลาย จึงควรยึดเอาพระองค์ท่าน เป็นแบบอย่างในการสร้างบารมี เพื่อไปถึงที่สุดแห่งธรรม แล้วก็หมั่นตรึก ระลึกนึกถึงพระพุทธคุณอันไม่มีประมาณ แล้วตั้งใจสร้างบารมีตามอย่างพระองค์ท่าน โดยการหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่ง ให้ได้เข้าถึงพุทธรัตนะภายใน คือ เข้าถึงพระธรรมกายในตัวกันให้ได้ ทุกคนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในนิธิกันดสูตรว่า บุญญานิธินั้น อำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่าง แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ ต่างปรารถนาซึ่งอิทธิผลใด อิทธิผลนั้นทั้งหมด อันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญญานิธินี้ บุญญสัมปทา จึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น บัณฑิตผู้มีปัญญา จึงสรรเสริญความเป็นผู้มีบุญ อันทำไว้ดีแล้ว บุญญาณิธิ หมายถึงขุมทรัพย์อันประเสริฐ ที่จะอำนวยผลทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ บุญที่สั่งสมไว้มากๆจะกลายเป็นทะเลบุญ ที่คอยหนุนนำเราให้ประสบความสุข และความสำเร็จ บางท่านอาจสงสัยว่า บุญญาณิธินี้น่ะ ฝังไว้ตรงไหน จะขุดมาใช้ได้อย่างไร สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรม เหมือนขุมทรัพย์ทั่วๆไปได้ไหม บุญ ไม่ใช่เป็นเพียงคำกล่าว ในเชิงนามธรรมอย่างเดียวนะจ๊ะ ถ้าหากเมื่อไหร่ เราทำใจหยุด ใจนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ ก็จะไปรู้ไปเห็น ว่าบุญ มีลักษณะ เป็นดวงกลมๆใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของมนุษย์ทุกๆคน ดวงโตบ้างเล็กบ้าง ตามแต่กำลังบุญของแต่ละคน เป็นเรื่องที่น่าทึ่งทีเดียวนะจ๊ะ ที่ในกลางดวงบุญนั้นน่ะ มีสมบัติทั้งหลาย ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน คือมีสมบัติทั้งที่เป็นโลกิยทรัพย์ และอริยทรัพย์ ซ้อนอยู่ในกลางดวงบุญนั้น สายสมบัติก็เชื่อมโยงมาที่กลางกาย บางคนสายสมบัติยาว บางคนสั้น บางคนก็ขาดตอนเป็นช่วงๆสายสมบัติมาจากต้นแหล่งแห่งบุญ ที่อยู่ลึกๆละเอียดละเอียด ในภพอันวิเศษ มาเชื่อมโยงที่กลางกาย ว่าสายสมบัติเชื่อมโยงติดแน่น ก็จะดึงดูดสมบัติหยาบในเมืองมนุษย์ ให้เราได้ใช้สร้างบารมีอย่าง ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ถ้าสายสมบัติเชื่อมติดกับกลางกายแล้ว มนุษย์จะพรั่งพร้อม ด้วยสมบัติทั้งหลาย เป็นอยู่ได้ด้วยบุญ เมื่อปรารถนาอะไรในสิ่งที่ดี ก็สมความปรารถนา เหมือนอย่างบัณฑิตสามเณร ผู้ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ตั้งแต่เยาว์วัย เพราะอาศัยบุญที่ได้สั่งสมเอาไว้อย่างดีแล้ว ในอดีต วันนี้ เราก็มารับฟัง เรื่องราวของท่าน ในตอนอวสานกันเลยนะจ๊ะ ในเวลาที่หนูน้อยมีอายุได้7 ขวบ บุญในตัวน่ะได้กระตุ้นเตือน ให้หนูน้อยบัณฑิตอยากออกบวช เพื่อที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อปรารภอยากบวชกับคุณแม่ คุณแม่ก็อนุโมทนาบุญด้วย ว่าแล้วก็พาหนูน้อย ไปมอบถวายให้กับพระสารีบุตรเถระ หนูน้อยบัณฑิตก็ได้บรรพชาเป็นสมณเณร ท่านฝึกตัวเองอยู่7 วัน ในวันที่8ของการบวชนั่นเอง ขณะที่สมณเณรบัณฑิต กำลังเดินบิณฑบาต ตามหลังพระเถระอยู่นั้น ได้เห็นเหมืองแห่งหนึ่ง จึงเรียนถามพระสารีบุตรว่า สิ่งนี้น่ะเขาเรียกว่าอะไร มีไว้ทำอะไรครับ พระสารีบุตรตอบว่า เขาเรียกว่าเหมือง มีไว้สำหรับไขน้ำเข้าไปในนาข้าว สมณเณรถามต่อว่า น้ำมีจิตไหมครับ พระเถระตอบว่า น้ำไม่มีจิตหรอกสมณเณร สมณเณรก็เกิดความคิดว่า ถ้าคนทั้งหลาย ไขน้ำซึ่งไม่มีจิต เข้าไปสู่ที่ที่ตนปรารถนา และทำการงานได้ เหตุไฉนคน ซึ่งมีจิตแท้ๆจะไม่สามารถบังคับจิตตัวเองได้ สมณเณรก็เดินต่อไป เห็นช่างศร กำลังเอาลูกศรลนไฟ เล็งดูด้วยหางตา แล้วดัดให้ตรง จึงเรียนถามพระเถระด้วยความอยากรู้ ตามประสาเด็กอายุ7 ขวบ แต่มีบารมีแก่กล้า เมื่อได้คำตอบแล้ว ก็ตรึกธรรมะไปว่า ถ้าสามารถดัดลูกศรที่ไม่มีจิต ให้ตรงได้ ทำไมหนอ คนซึ่งมีจิตแท้ๆ จะไม่สามารถบังคับจิตของตัวเองได้ ครั้นสมณเณรเดินต่อไป เห็นช่างไม้ กำลังถากไม้ เพื่อทำกงและดุมเกวียน จึงเรียนถามพระเถระว่า เขาถากไม้เพื่อทำอะไรกันครับ พระเถระก็ตอบว่า เขาถากไม้เพื่อทำล้อเกวียน สามเณรก็ถามต่อว่า แล้วไม้เหล่านั้นน่ะมีจิตไหมครับ เมื่อรู้ว่าไม้ไม่มีจิต ก็ขบคิดขึ้นมาว่า ถ้าคนทำท่อนไม้ที่ไม่มีจิตให้เป็นล้อได้ แล้วทำไม คนผู้มีจิต จะไม่สามารถบังคับจิตตัวเองได้ พระสมณเณรได้แรงบันดาลใจ จากธรรมชาติรอบตัว เพื่อการฝึกจิตเช่นนั้น จึงได้กราบเรียนพระเถระว่า กระผมจะขอกลับวัดไปก่อน พระสารีบุตรทราบจุดมุ่งหมายของสมณเณร จึงอนุญาตให้กลับก่อน เมื่อสมณเณรกลับถึงที่พักแล้ว ก็ตั้งใจนั่งสมาธินิ่ง อยู่ในห้องตามลำพัง และด้วยเดชของสมณเณร ทิพยอาสน์ ของท้าวสักกะ ก็เกิดอาการร้อนขึ้นมา ท้าวเธอใคร่ครวญดูก็ทราบว่า บัณฑิตสมณเณร ถวายบาตรแก่พระอุปัชฌาย์แล้ว จึงเดินทางกลับ โดยตั้งใจว่า จักทำสมณธรรม จึงตรัสเรียกท้าวมหาราชทั้งสี่มา สั่งให้ไปไล่นกกา ที่ร้องจอแจอยู่ใกล้วิหารให้หนีไป แล้วให้อารักขาให้ดีแล้วตรัสบอกจันทเทพบุตร ให้ไปฉุดรั้งมณฑลพระจันทร์ไว้ ฝ่ายสุริยะเทพบุตร ก็ให้ไปฉุดรั้งมณฑลพระอาทิตย์ไว้ ส่วนพระองค์เอง ได้เสด็จไปประทับยืนอารักขา อยู่ที่กุญแจประตูวิหารนั้น แม้เสียงใบไม้ร่วงก็ไม่มี ทั่วบริเวณก็เงียบสนิท เหมาะต่อการทำใจหยุดใจนิ่งยิ่งนัก ฝ่ายพระสารีบุตร ได้บิณฑบาต ไปถึงบ้านของอุปถากท่านหนึ่ง วันนั้น อุปถาก ได้ปลาตะเพียนมาหลายตัว จึงนำมาปรุงเป็นอาหาร เห็นพระเถระมาก็ดีใจ จึงนิมนต์ให้ท่านรับบิณฑบาต ได้ถวายข้าวยาคู และข้าวคลุกปลาตะเพียน หลังจากพระเถระ ฉันภัตตาหารเสร็จ ก็ได้นำอาหาร ส่วนที่เป็นของสมณเณร กลับมาที่พัก พระสมณเณรเจริญภาวนา มีจิตตั้งมั่น อย่างลงสู่สมาธิ ก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี ขณะที่ทำใจกำลังหยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆนั้น พระบรมศาสดาก็ทรงทราบ เรื่องราวของสมณเณรโดยตลอด จึงได้เสด็จไปดักรอพระสารีบุตร แล้วทรงตรัสถามปัญหาสี่ข้อเพื่อถ่วงเวลา เพราะทรงเกรงว่า จะไปกระเทือนการบรรลุธรรมขั้นสูงของสมณเณร เมื่อพระเถระ แก้ปัญหาที่พระพุทธองค์ตรัสถามทั้งหมด สมณเณรก็ได้บรรลุอรหัตผลทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าผู้มีบุญ มีปัญญา เวลาทำความเพียร ผู้รู้ทั้งหลายต้องมาอำนวยความสะดวก คอยปกปักรักษา ไม่ให้อะไรมาเป็นอุปสรรค ต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ชีวิตในสังสารวัฏของคนคนหนึ่ง กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางของชีวิต คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ต้องอาศัยกำลังบุญมากทีเดียว เมื่อมีบุญมากแล้ว จะทำสิ่งใดก็สำเร็จทุกอย่าง เหมือนอย่างมหาทุคตะ ผู้เคยเป็นคนยากจนมาก่อน แต่ก็ไม่ประมาท เริ่มต้น ทำความดีจนผลแห่งความดีปรากฏ ในที่สุดก็ได้สำเร็จ มรรคผลเป็นอัศจรรย์ นั่นก็เป็นเพราะบุญกุศล ที่ได้ทำเอาไว้อย่างดีแล้ว โดยใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ จึงมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ส่งผลให้สมปรารถนาในทุกเรื่อง จนกระทั่งได้เข้าถึง ความเต็มเปี่ยมของชีวิต เพราะฉะนั้น อย่าได้ดูเบาในการสั่งสมบุญ จะเป็นบุญเล็กบุญน้อยก็ทำไปเถิด ถ้าทำด้วยใจที่หยุดนิ่ง ใสบริสุทธิ์แล้ว ไม่ถือว่าน้อยเลย ทั้งบุญจากการให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา ให้ทำไปพร้อมๆกัน เพราะบุญคือเพื่อนแท้ ที่จะติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง เป็นสมบัติที่เราสามารถ นำติดตัวไปได้ ข้ามภพข้ามชาติ เมื่อเราเข้าใจเรื่องของบุญกันอย่างนี้ดีแล้ว ก็จะได้มัว แต่ความสำคัญกับการ ทำมาหากินเพียงอย่างเดียว ต้องสั่งสมบุญบารมีด้วย ต้องให้ความสำคัญกับชีวิตในสัมปรายภพ ที่เราจะต้องเผชิญ เพราะเป็นชีวิตที่ยาวนานกว่าภพปัจจุบันนี้มาก ดังนั้น เรา ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจ สั่งสมบุญกันให้เต็มที่ และนั่งสมาธิให้ได้ทุกๆวัน จะได้มีพระรัตนตรัยภายใน เป็นที่พึ่งที่ระลึกกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์